ใครจะเป็นคนทำก็แล้วแต่ ประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆหนึ่งในมณฑลของจีนถือว่าเล็กมาก หนึ่งในมณฑลของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีประชากรน้อยพื้นที่น้อย เราต้องเอาตัวรอดผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้ มหาอำนาจจะขัดแย้งกันยังไงไทยก็อย่าไปยุ่งไทยก็อย่าไปจุ้น ไม่ต้องไปเชียร์ใครทั้งนั้น ปล่อยให้เขาซัดกันไปเอง ภารกิจของไทยคือต้องอยู่เป็นกลางฝรั่งเรียก balance of power สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงหนีไม่พ้น เรื่องของใครกันแน่อยู่เบื้องหลังโควิด สิบเก้า หลังจากที่มีการกล่าวหากันไปมาระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน นะจำได้ไหมครับ ในเชิงการสังเคราะห์ผมเรียนไปแล้วนะครับว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเรื่องของสงครามไวรัสเป็นความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจ ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา วันนี้หุ้นส่วนคงเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นนะว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งโยนผิดกันไปโยนผิดกันมานะครับสหรัฐก็ว่าจีนจีนก็ว่าสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ความขัดแย้งนี้ยังคงยาวนานต่อไปนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นที่น่าสนใจ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในยุโรปบางประเทศก็ดีขึ้นแต่อังกฤษนะครับยังคงหนักต่อเนื่องนะครับยอดตายทะลุ สี่หมื่น คน สำนักข่าว เอ เอฟ พี รอยเตอร์นะครับรายงานว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในยุโรป ส่งสัญญาณให้ ในทางบวกต่อเนื่องหลายชาตินะครับโดย <coughs> อิตาลีนะครับ จำนวนผู้ป่วย ที่กำลังรักษาตัวจากการติดเชื้อเพิ่มในระดับไม่กี่ร้อยคนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาด ส่วนฝรั่งเศสนะครับจำนวนคนไข้ในรัฐบาลลดลงสามวันติดต่อกันขณะที่สเปนยอดผู้เสียชีวิตทรงตัวและลดลงในระดับสูงสุดอย่างไรก็ตามผิดกับอังกฤษซึ่งมีตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มีเกือบครึ่งหมื่นท่ามกลางคำเตือนว่ายอดตายในประเทศแห่งนี้แต่อยู่ที่ สี่หมื่น คนนะนี่คือวิกฤตโควิด สิบเก้า ในยุโรปสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ราคาน้ำมันของสหรัฐอเมริกาล่วงที่ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับส่วนดาวโจนส์พุ่งที่ เจ็ดร้อย จุดทองคำ สามสิบสอง ดอลลาร์นะครับหลังสหรัฐอเมริกาแถลงเดินเครื่องนะครับ สำนักข่าว Market Watch นะครับกับสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าราคาน้ำมัน ของส่งสัญญาณ สัญญาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับปิดต่ำสุดตั้งแต่ปี สองพันสอง กังวลอุปสงค์ซบเซาของวิกฤตการแพร่ระบาดโควิดอย่างไรนะครับวอลสตรีทพุ่งแรงจากผล ทดลองยารักษาไวรัสมรณะนะครับแต่อเมริกันเตรียมเปิดเศรษฐกิจปัจจัยนี้ฉุดทองคำดิ่งที่ สามสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ นะครับ สัญญาน้ำมันดิบ West Texas Intermediate นะครับหรือ Light Sweet Crude งวดส่งเดือนพฤศจิกายนนะครับ ในวันสุดท้ายของสัญญาลดลง หนึ่งจุดหกศูนย์ ดอลลาร์นะฮะปิดที่ สิบแปดจุดสองเจ็ด ซึ่งต่ำมากนะดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับงวดส่งมอบเดือนมิถุนายนนะครับลดลง ห้าสิบ เซนต์ นะครับปิดที่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์สาม ดอลลาร์ขณะที่ แบรนด์ลอนดอนนะครับ งวดส่งมอบเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้น ยี่สิบหก เซนต์ปิดที่ ยี่สิบแปดจุดศูนย์แปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล นะครับตลาดน้ำมันสหรัฐอเมริกามีขึ้นหลังจากที่ ข้อมูลเศรษฐกิจของจีนหนึ่งในบรรดาชาติผู้บริโภคพลังงานรายใหญ่ที่สุดของโลกตอกย้ำให้เห็นถึงผลกระทบของโควิด สิบเก้า นะครับที่มีต่อการเติบโตของเศรษฐกิจโลกหลังจากข้อมูลพบว่าเศรษฐกิจของจีนหดตัวอยู่ที่ หกจุดแปด ในไตรมาสแรกนะครับนี่คือเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของโลกในปัจจุบันญี่ปุ่น ญี่ปุ่นโควิด สิบเก้า กำลังระบาดและประกาศประกาศนะครับสภาวะฉุกเฉินไปทั้งประเทศนะครับญี่ปุ่นเร่งขยายการตรวจหาโควิด สิบเก้า หลังที่ มีติดเชื้อผู้ติดเชื้อสะสมฮะถึง หนึ่งหมื่น คน สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานรัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมขยายมาตรการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไปทั่วนะครับ ถึงนะครับด้วยการเปิดศูนย์คัดกรองนะครับแบบ Drive Thru นะครับและแพทย์ทั่วไปช่วยเก็บ รวมตัวอย่างนะครับหลังจากตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศยังคงเพิ่มขึ้นอย่างน่ากังวลนะ ก็ญี่ปุ่นเพิ่งมีการประกาศสภาวะฉุกเฉิน <coughs> คนในประเทศเนี่ย โจมตีค่อนข้างจะหนักเลยนะครับว่าชินโซอาเบะทำงานช้านะครับ <coughs> ในขณะที่สิงคโปร์ นะครับนอกจากญี่ปุ่นและสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ในสามประเทศหนักเลยตอนนี้นะครับญี่ปุ่นสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียหนักนะครับ สิงคโปร์นะฮะผู้ติดเชื้อวันเดียวเก้าร้อยสี่สิบสองรายหนักสุดนะตั้งแต่มีโควิดแพร่ระบาดเกิดขึ้นสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ากระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์นะครับได้มีการยืนยันว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เกิดขึ้นเก้าร้อยสี่สิบสองรายนะครับซึ่งเป็นตัวเลข วันสูงสุดนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดโดยผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มของแรงงานต่างด้าวที่อาศัยอยู่ตามหอพักนะครับก็ระบาดตามหอพักนะฮะเขาก็มีการย้ายคนออกแต่ก็ระบาดมากขึ้นสิงคโปร์กำลังเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าวิกฤตนะครับไม่ต่างไม่ต่างจากญี่ปุ่นอินโดนีเซีย นะครับแล้วก็มาเลเซียนะครับมาเลเซียยังคงมีการระบาดอยู่นะครับแล้วก็กำลังมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในอินโดนีเซีย เพิ่มมากขึ้น ในอินเดียเนี่ยมีการจับกุมผู้นำศาสนาฮะใน เกาหลีใต้ก็เช่นกันนะฮะหลังจากที่เอาคนไปละหมาดในโบสถ์คริสต์และก็โบสถ์อิสลามก็มีการจับกุมผู้นำศาสนา ในขณะที่ไม่ใช่มีแต่จีนนะครับอเมริกันก็ปรับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับที่มีการโจมตีกันมากเลยนะครับสำนักข่าว บี บี ซี News นะครับรายงานว่ายอดติดเชื้อสะสมของนครนิวยอร์กนะครับที่ผ่านมาพุ่งลิ่วเกิน หนึ่งหมื่น ราย ภายหลังนครนี้แห่งนี้รายงานว่ามีอยู่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และสิ้นชีวิตไปโดยไม่มีการตรวจสอบยืนยันให้ชัดเจนต่อมาก็พบเป็นหมื่นรายเลยก็ไม่ใช่เฉพาะจีนอย่างเดียวฮะ เพราะว่าคนป่วยคนตายเยอะมากพอคนป่วยป่วยคนตายเยอะมากเนี่ย พอสถานการณ์นิ่งเขาก็เริ่มมีการตรวจสอบย้อนหลังนะครับว่าตกลงมันตายจริงหรือตัวเลขจริงเท่าไหร่แล้วก็เอามาแถลงต่อสื่อมวลชนตอนแรกก็โดนโจมตีว่าจีนทำไมมาแถลงทีหลังในสหรัฐอเมริกาเหมือนกัน นะครับ ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ยุส่ง อเมริกันชนที่ถืออาวุธปืน นะครับประท้วงการล็อกดาวน์นะครับซึ่งยอดโควิดทั่วโลกตายทะลุ หนึ่งจุดห้า แสนคน สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับกับ เอ พี แล้วก็ บี บี ซี รายงานว่า ตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกพุ่งทะลุเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับ จากการนับของหลายๆองค์กรโดยชาติที่รับผลกระทบนะครับหนักหน่วงที่สุดยังได้แก่สหรัฐอเมริกาแต่ดูเหมือนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เล็งเห็นถึงประเด็นสภาวะเศรษฐกิจสำคัญกว่านะครับล่าสุดได้ออกมาสนับสนุนประชาชนให้ชุมนุมต่อต้านการล็อกดาวน์ของแต่ละรัฐ นะครับก็ตั้งแต่คนเสียชีวิตที่อู่ฮั่นเป็นต้นมาตั้งแต่ เก้า มกราคมเป็นต้นมาเนี่ยโควิด สิบเก้า ได้ใช้เวลา แปดสิบสาม วัน ครับสำหรับการปลิดชีพผู้คน ห้าหมื่น คนก่อนใช้เวลาเพียง แปด วันในการสะสมเหยื่อผู้เสียชีวิตแต่ระดับ หนึ่งแสน คนให้อีก แปด วันก็ปลิดชีพคนไป หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่น คนอย่างไรก็ตามตัวเลขผู้เสียชีวิตยังคงต่ำกว่าไข้หวัดสเปนอยู่นะครับโดยโรคระบาดใหญ่ดังกล่าวนะ ได้เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ได้ฆ่าชีวิตคนไปกว่า ยี่สิบ ล้านคน ก่อนค่อยๆจะเลือนหายไปในปี สองพันสิบเก้า นั่นหมายความว่าโควิด สิบเก้า ยังอยู่กับเราอีกนานนะฮะใครบอกว่าเดี๋ยวมันจะจบจะจบยังไม่จบอีกยาวนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ซัดจีนฮะปกปิดตัวเลขติดเชื้อนะครับเชื่อสหรัฐไม่ได้ตายเยอะสุด นะครับสำนักข่าว เอเจนซี่รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกากล่าวหาว่าจีนปกปิดตัวเลขผู้ติดเชื้อและก็การเสียชีวิตนะครับโควิด สิบเก้า พร้อมอ้างสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ประเทศที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด หลังปักกิ่งออกมาแก้ยอดผู้เสียชีวิตในอู่ฮั่น บวกเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ รายนะครับถึงบวกยังไงก็ตาม ในสหรัฐอเมริกาก็ยังคงอันดับหนึ่งอยู่ นะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็ล่าสุดก็พบแล้วนะฮะว่าไม่ใช่เฉพาะ ในจีนอย่างเดียวในสหรัฐอเมริกาก็มีการปรับตัวเลขใหม่ ในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับกับวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียทั้งจีนและรัสเซียนะครับก็ตำหนิความพยายามของอที่จะโทษจีน <coughs> เผยข้อมูลช้าทำโควิดแพร่ระบาดหนัก สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียและก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนออกมาตำหนิความพยายามไม่สร้างสรรค์ในการกล่าวโทษจีนว่าเปิดเผยข้อมูลล่าช้าจนเป็นเหตุให้โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดไปทั่วโลก ในขณะที่ปูตินและสีจิ้นผิงได้ คุยกันทางโทรศัพท์หลังจากรัฐบาล สหรัฐอเมริกาแถลงโจมตีปักกิ่งว่าควรจะแชร์ข้อมูลให้โลกเร็วกว่านี้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะได้อ้างว่า วอชิงตันกำลังทำการตรวจสอบไวรัสชนิดนี้ที่ฆ่าชีวิตนะครับประชากรโลกไปกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนและไม่ตัดความเป็นไปได้นะฮะว่าเชื้อโควิด สิบเก้า อาจจะ เล็ดลอดมาจากห้องปฏิบัติการแห่งหนึ่งในเมืองอู่ฮั่น ซึ่งมีการศึกษาวิจัยไวไวเกี่ยวกับไวรัสในค้างคาวนะครับในเคมรินนะฮะปูตินได้กล่าวสรรเสริญมาตรการต่อเนื่องและผลดีของจีนนะครับ ที่ทำให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ภายในประเทศเข้าสู่สภาวะเสถียรผู้นำทั้งสองไม่ได้เอ่ยพาดพิงถึงทำเนียบขาวโดยตรงแต่ย้ำถึงความไม่สร้างสรรค์นะครับของการกล่าวโทษว่าไม่เปิดเผยข้อมูลให้โลกรับรู้โดยเร็วเกี่ยวกับไวรัสร้ายแรงนะครับทางด้านสำนักข่าวซินหวาอ้างข้อมูลของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับซึ่งระบุว่าความพยายามโยงการเมืองเข้าไปยังโควิด สิบเก้า จะบ่อนทำลายความร่วมมือนานาชาติขณะที่ปูตินชี้ว่าความพยายามของคนบางกลุ่ม จะใส่ร้ายป้ายสีจีนนะครับเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ โควิด สิบเก้า นะก็เริ่มอุบัติตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับและยกระดับกลายเป็นการแพร่ระบาดใหญ่ ผู้นำทั้งสองประเทศนะย้ำว่ารัสเซียและจีนเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่พร้อมจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยจะแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญรวมถึงส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ชุดป้องกันยารักษาโรค ผู้นำทั้งสองเชื่อมั่นว่าทั้งสองประเทศจะผ่านความ ท้าทายนะครับโรคระบาดครั้งนี้ไปได้ด้วยดีหากร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดสำนักข่าวสำนักงานของปูตินรายงานแบบนั้นจากข้อมูลของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับรายงานว่า รัสเซียมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสม สามหมื่นสองพัน รายเสียชีวิตแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสาม รายนะครับมาดูท่าทีของอารยประเทศว่า ฝั่งนาโต้ ฝั่งสหภาพยุโรปใครไปสนับสนุนฝั่งไหนบ้างนะในบางประเทศก็สนับสนุนสหรัฐอเมริกาในบางประเทศก็สนับสนุนจีนคราวนี้ชอมเงิบเลยทีเดียวฮะฝรั่งเศสยืนข้างจีน ยันไม่พบหลักฐานโควิด สิบเก้า หลุดออกจากห้องแลบ ในอู่ฮั่น ถ้อยแถลงของฝรั่งเศสนะระบุว่า จนถึงขณะนี้ไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงระหว่างโควิด สิบเก้า นะครับกับงานห้องวิจัย ปฏิบัติการ พี โฟร์ ของอู่ฮั่นนะครับประเทศจีน จุดที่ระบาดใหญ่ใน ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับเจ้าที่ทำเนียบ ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองนะครับระบุว่า เราอยากแสดงจุดยืนให้ชัดเจนว่าจนถึงวันนี้ไม่พบหลักฐานเป็นรูปธรรมนะครับสนับสนุนข้อมูลนะครับวนเวียนในสื่อมวลชนของสหรัฐเมื่อเร็วๆนี้ ที่สรุปความเชื่อมโยงระหว่าง ต้นกำเนิดโควิด สิบเก้า นะครับกับการทำกับห้องทำงานของปฏิบัติการวิจัย พี โฟร์ ในอู่ฮั่นของประเทศจีน นักวิทยาศาสตร์มีความ เห็นเป็นเอกฉันท์ว่าชื่ออย่างเป็นทางการของโควิด สิบเก้า มีแหล่งกำเนิดในค้างคาวนะครับทั้งนี้ในปี สองพันสี่ ฝรั่งเศสลงนามข้อตกลง หนึ่งกับจีนนะครับ สำหรับการจัดตั้งห้องปฏิบัติการ วิจัยด้าน โรคติดเชื้อนะครับที่มีความปลอดภัยทางชีวภาพ ระดับ สี่ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในเมืองอู่ฮั่น ความเห็นของเจ้าที่ฝรั่งเศสมีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาบอกว่า นะครับรัฐบาลของเขาพยายามหาข้อสรุปว่าไวรัสโควิด สิบเก้า มีต้นตอจากห้องปฏิบัติการหนึ่งในอู่ฮั่นหรือไม่นะครับไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าปักกิ่งจำเป็นจะต้องออกมาให้ความกระจ่างในสิ่งที่พวกเขาต้องรู้อย่างไรก็ตามพลเอกมาร์ค มิลลีฮะประธานเสนาธิการร่วมของสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาเชื่อโควิด สิบเก้า มีแนวโน้มเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มากกว่าถูกสร้างขึ้นในห้องทดลองในจีนแต่ก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ทั้งสองกรณี คำกล่าวของทรัมป์กระตุ้นให้กระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาตอบโต้ โดยอ้างองค์การอนามัยโลกนะครับไม่พบหลักฐานว่าโควิด สิบเก้า นะครับแพร่ระบาด ติดเชื้อคนไปกว่าสองล้านคนสร้างขึ้นจากห้องแลบ นะพวกเจ้าที่ องค์การอนามัยโลกพูดหลายต่อหลายครั้งว่าไม่พบหลักฐานไวรัสโควิด สิบเก้า สร้างขึ้นในห้องปฏิบัติการดังกล่าวนะก็นั่นก็คงเป็นคำตอบนะ สิ่งหนึ่ง นะครับที่เราเห็นวันนี้ในการอ่านข่าวมาทั้งหมด หลักที่สำคัญก็คือว่า มันเป็นความขัดแย้งของมหาอำนาจระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญเลยและผมเรียนเชิงสังเคราะห์ไว้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้มันเป็นสงครามชื่อว่าสงครามไวรัสนะหลักของมันคืออะไรในเชิงการสังเคราะห์ หลัก คือยุทธศาสตร์นะครับมุ่งเข้าสู่การเลือกตั้งนะครับโดยใช้หลักที่ชื่อว่าชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนนะครับยังไงก็ต้องเข้าสู่การเลือกตั้งเป็นสำคัญชนะการเลือกตั้งเป็นสำคัญใครจะเจ็บจะตายกี่ล้านกี่แสนคนต้องเข้าสู่การเลือกตั้งและชนะการเลือกตั้งเป็นสำคัญนี่คือยุทธศาสตร์ ยุทธการแบ่งเป็นสามยุทธการสงครามไวรัสสงครามอาวุธและสงครามทางการค้า ที่เหลือเป็นภาคปฏิบัติการ นะครับหรือยุทธวิธีเท่านั้น นั่นหมายความว่าเกมก็เห็นไหมฮะเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นซัดกันไปใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำ ใครจะเป็นคนทำก็แล้วแต่ ประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆหนึ่งในมณฑลของจีนถือว่าเล็กมาก หนึ่งในมณฑลของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีประชากรน้อยพื้นที่น้อย เราต้องเอาตัวรอดผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้ มหาอำนาจจะขัดแย้งกันยังไงไทยก็อย่าไปยุ่งไทยก็อย่าไปจุ้น ไม่ต้องไปเชียร์ใครทั้งนั้น ปล่อยให้เขาซัดกันไปเอง ภารกิจของไทยคือต้องอยู่เป็นกลางฝรั่งเรียก balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจ เพราะความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายเนี่ย เป็นความขัดแย้งเชิงอคติ และใช้หลักชาตินิยมเป็นสำคัญ และความสูญเสียและความเสียหายเรามันยากแพรกได้รับผลกระทบไปด้วย นะครับตอนนี้คงชัดขึ้นนะฮะซัดกันไปซัดกันมาและซัดกันมาและก็ซัดกันไปอย่างไรก็ตาม สิ่งที่จะบ่งชี้นะครับว่าใครเป็นคนแพร่ระบาดเรื่องนี้ ให้ดูที่ไหนทราบไหมฮะ ให้ดูที่วัคซีน วัคซีนโผล่ที่ใครจริงๆนั่นแหละคือคำตอบ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ถ้ามีใครสั่งเธอให้หยุดหายใจ ขอได้โปรดเอาชีวิตฉันแทนเธอ ได้ไหม จะไม่ยอมให้ใครคิดพรากเธอไป ฉันยอมตายแทนได้ถ้าเป็นเธอ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจ ที่มี ไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน วันคืนอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจ ที่มีไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอ ให้จากไป